วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการธุรกิจ100 ล้านค่ะ
คุณผมยังไม่กดเลย
ไม่คุณก็สู้กับมันสิ
ก็มันมีแต่กระดาษ
น้ำอัดลมเฮ้ยของดีของดีแต่100นะ เฮ้ยมอลลี่
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะและวันนี้นะคะเรามาพบกับรายการธุรกิจ100 ล้านค่ะ
แอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ก็เห็นอยู่นะขนาดยังไม่เปิดเกมยังไม่ได้อธิบายกติกาดูคนมารอเลยทุกคนหันไปดูดูท่าเตรียมพร้อมวิ่งโอ้ ทุกคนคือวันนี้นะคะเรามีเกมมานำเสนอค่ะเป็นเกมที่รับรองว่าทับทิมทำนะคะจะต้องเป็นการแจกจริงได้จริงค่ะถ้าสมมติทำได้นะทุกคนแต่ว่าค่าเล่นรอบละ100 บาทแต่ รอบละ100ก็จริงทุกคนฟังก่อนของรางวัลเราเนี่ยค่ะใครได้เอาไปเลยจริงๆค่ะมีตั้งแต่คอมพิวเตอร์มีตั้งแต่จอมอนิเตอร์มีตั้งแต่สบู่เป็นรางวัลเล็กก็มีทุกคนนี่สบู่เอ้ยน้ำยาประพาลงไปซักผ้าขนมโน่นนี่นั่นที่สำคัญมีกีตาร์โกโก้ด้วยทุกคนนี่ และทุกคนมันอาจจะยังไม่ใหญ่พอมันไม่ได้มีแค่นี้นี่ค่ะทุกคนน้องมอลลี่แบบ 1000% นะคะทุกคนนี่ยังไม่ได้ใส่สลากลงไปแต่จะใส่ให้เห็นว่ามีการใส่จริงๆนะนี่ อันนี้น้องมอลลี่ 1000% และยังไม่พออย่างหนึ่งเงิน 30,000 บาท โอ้ เดี๋ยวเราใส่ให้เห็นจ้าๆเลยจ้ะใส่จริงๆจ้ะเราจะไม่ให้เห็นนะคะว่าลูกอะไรสีอะไร เราทำเป็นธุรกิจนะทุกคนแต่มันแจกจริงไงแต่ว่าถ้าได้จริงก็เอาไปเลยแต่ถ้าไม่ได้นะคะก็ถือว่าเป็นกำไรของเรานะทุกคนเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะโยนไปให้เห็นจ่าๆและจุดที่มันไปอยู่นะเฟิร์น มาซื้อดอกไม้เหรอไม่มีขาย
มาเขียนคิ้วพุ่มกับบอกให้ออกมา
ผู้กำกับไหน
น่าเห็นปะ มีคนติดละ
ไม่เล่นละเลิกละเลิกละ
บทผมต้องทำยังไงบ้างนะครับ
เกมนี้เท่าเทียมคุณก็เล่นได้มันมีรางวัลใหญ่ก็คือน้องมอลลี่ 1000% กับเงิน 30,000 บาทอยู่ในนี้แล้วเมื่อกี้ผมโยนให้เห็นต่อหน้าต่อตาวิธีการเล่นง่ายมากค่ะเดี๋ยวเราจะมีรถบังคับให้นี่ทุกคนมันเป็นรถบังคับที่มีที่ตักนะคะก็คือตักเนี่ยตักละ100 บาทนะทุกคน
เฮ้ยเล่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
จ่ายมาเลย100
อ้าว
คุณจับอย่างนี้ได้ยังไงคุณต้องใช้อันนี้
อ๋อใช้นี้ตาก
เอามาเลย100ก่อน
เอ้ยไม่เดี๋ยวผมคืนผมไม่รู้ไงผมต้องว่านั่งแกะเลย
ไม่ เติมให้ร้านผมก่อน
อันนี้โยนไปแล้วเนี่ยไม่มีใครเห็น
เติมให้ก่อน100เร็ว
ฮะ
เติมให้ก่อน100
เอาที่ตาลก่อนได้ไหม
เอกบอกว่าจ่ายให้ก่อนได้ไหม100
เฮ้ยมี100ป่ะ มึงอะไร ไม่มีเงินสด
เอาได้ได้
ไม่มีเงินโอน
ไม่ก็เดี๋ยวได้รางวัลแล้วเดี๋ยวค่อย
เหมา500เหมา500
โอเค
แก๊งเรา
แก๊งเรา
โอนคืนด้วยนะ
ได้
สแกนมาจ้า
ซื้อเยอะจังรวยจังอาจารย์
ธรรมดาสิ้นต้นเดือน โอเค อ๋อคือใช้อันนี้ตักเลยใช่ไหม
ใช่ ครั้งละ100ไม่ใช่ ผมก็อุตส่าห์ให้อันนี้ไปหน่อคุณเนาะ
เอาจากตรงไหนอะ
เอาในข้างใน
วางตรงไหนก็ได้
วางตรงไหนก็ได้
เมาตกรถเมล์แถแต่
ใบไหนลองดิ
เฮ้ย
เฮ้ย โกงยังไม่กดอะไรเลย
ได้แล้ว
ผมยังไม่กดเลยเมื่อกี้ นั่น
โอ้ยเดี๋ยวแม่ค้าขี้โกงปะเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกง
ทำไมมันขยับได้อ่ะ
คุณลืมเอาคนขับออก อันนี้จริงได้แต่ spirit box วันนี้ คุณผมยังไม่กดเลย
ไม่คุณก็สู้กับมันสิ
อ้าวไม่ได้เลยเลยเอ๊ะหมดละ100 บาท
หมดแล้วเหรอ
อ้าวก็ตานกดเอง
แป๊บคุณไปดูฝาแฝดทับทิมก่อนในหลังมือเขามีอะไรเขากดอย่างเงี้ยผมเห็นนะ
คุณไปทำแกล้งเขาทำไมเขาหาผมโกงเนี่ย
เอาพี่น้องคู่นี้ยังไง
ลงโทษด้วยการห้ามจับฉลากปีใหม่เหรอ
เดี๋ยวขอบอกไว้ในคลิปนี้อันนี้เผื่อมีคลิปปีใหม่พี่โก้ไม่ให้จับนะ กูแบนไว้ก่อนคลิปนี้
ชิ้นใส่เมื่อกี้ โอ้ยทำทรง ไม่เดี๋ยวถ่านหมดคนอื่นไม่ได้เล่น
โอ้ย พามันกลับมาหาคุณพามันกลับมาหาคุณ
แล้วลูกนะไม่ใช่ลูกรางวัลใหญ่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขอน้ำยาซักผ้าพอ
โอ้ยโอเค
เทออก อ้าว
ได้ไหม
ได้อะให้
ปากกา
เอาไปเลย
Refund ได้ป่ะ refund ได้ป่ะไม่ค้าขี้งกอ่ะ
มันเป็นแบบสุ่มเป็นแบบแรนดอมทั้งหมดนี้
โอ้มึงไม่ไอโอ้ เฮ้ยได้อยู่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  ไป ได้ โอเค ตัก มึงคืน100กูมาเลย ลองซ้าย พอกลับมา มือลองเปิด
ก็มันมีแต่กระดาษ
แล้วมันลมเฮ้ยของดีแต่100นะ
ตากล้องจริงจังจัดตากล้องมือใหม่ แป๊บนึง
พรุ่งนี้มึงย้ายมาตักข้างล่างเลยนะ อย่าอยู่ข้างบน
มาเล่นต่อหนูเล่นต่อ
กี่ตาจ้ากี่ตาจ้า
1,000เลยละกันฉันในบริษัท1,000นะคะ1,000 10 ตา
เอาเลยพี่ทำได้อยู่แล้วพี่
อ้าว
คุณดูบนหัวคุณดิ
โอ๊ย ซื้อไปเล่นที่บ้านไป ลูกไหนวะ
คุณจ่ารางวัลใหญ่เลยเหรอ
อ้าวว่ากดค้างเหรอ
แต่ผมจะบอกก่อนทุกครั้งที่คุณเริ่มใหม่นะผมอนุญาตให้คุณเอารถไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากตักเลยเพราะว่าไม่ใช่อะไรมันเปลืองแบตผมกว่าจะเดิน
ตายมันไม่ได้วะทำกันอยู่วะ
คุณอ่อนไง
รอบสอง เหลืออีก8 รอบ
ตักให้ได้9 ลูกอะ8 รอบ
ส้มเหลืองแน่นะ ตาล
พี่ตาล
ตาล
ถอยมา
ตาลเจ้าส้มเหลือง
ถอย
ไอเวท ตาล
นั่นแหละ นั่นแหละ300
ผมไม่ได้โกงนะเรื่องจริงอันนี้รถนี้อย่างดีจริงๆทุกคนมีแรงด้วย300แล้ว300แล้ว
เอาเลยเอาเลย ไม่น่า ก็บอกให้นะ
ลูกนั้นแหละลูกที่
ก็พี่ก็เห็นอยู่แหม อ่ะได้แต่คุณอย่าจัดใครคุณอย่าจัดใครคุณจัดได้แค่รถสิ รอบละ100นะ
ได้แต่อะไรไม่รู้อ่ะดิ
เอามาใส่มือเอามาใส่มือเอากลับมาใส่มือ
ได้กี่ตา
อีก
5 ตา
ใช่อีก5 ตาเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่เดี๋ยวผมเอามากลางๆเลย
ทับทีมขออย่างนี้ได้ไหมผมดูแล้วอันเนี้ยผมมีของผมเหมือนกันได้ปะผมให้เลยรอบละ1,000รอบละ1,000แต่ผมใช้รถเคนผมได้ปะเนี่ยรถแบบนี้เลยเป็นรถของเล่นเหมือนกันได้ไหม
ไม่ใช่รถผมมา
ผมไม่ถนัดมันเล็กเดี๋ยวผมให้คุณ1,000เลยนะให้1,000เลยตักเดียวแต่ขอใช้รถผมของเล่นเหมือนกัน
2,000ได้ไหม
ได้เดี๋ยวตาช่วยออก1,000โอเคดิว
ก็2,000นะ
คนละพันน้องคนละพันเนี้ยรถพี่มาแล้วไอ้เก่งเอามาเนี่ย ไม่โกงพี่ไม่โกง
คุณ
รถอะไรพี่พูดว่ารถอะไรทุกคน รถเคนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แมคโครเอาออกไป
แมคโครในโลตัส
อะไรอ่ะ อะไรอันนี้คือ โอ๊ย
อุ้ยคุณขี้โกงผมมา ไม่เดี๋ยวจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
อะ ฝากโอนหน่อย 2,000 เดี๋ยวคืน
ผมเหรอ
เขามองหน้าคุณเมื่อกี้
ก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ โอนแล้วนี่โอนจริงมีสลิป
เอานะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถผมก่อน เสียงอ่ะ พร้อม
อ้าวไปละ 2,000
ไม่ผมวอร์มมันสูงได้แค่นี้เหรอสูงได้กว่านี้ไหม
สูงได้พี่อีกฝั่งนึงไง
อันนี้ลงเหรอแป๊บนึงนะ
แต่พี่เขาต้องซ้อม
A few moments later.
พร้อมดู ไม่มันเป็นหลอกแบบแจ้จ้าแจ้จ้าใช่ป่ะมันเป็นมุกแมคโคร
แบบไหนนะแบบไหนนะ
แจ้จ้า
โอเค
แจ้จ้านะฮะไม่เล่นมุกอะคลิปเอ้ย มึงก็อย่าเพิ่งขึ้นเอ็มเวน
เฮ้ยคุณลงไปแล้วนะ
ยังมันเป็นมุกหลอกคนเนี่ยจ้าจ้า
ไม่ผมไม่ให้คุณใช้มุกแล้วคุณ
โอเคเอ้ยมึงก็อย่าเพิ่งมุกดิ
อ้าวต่อเลย
ไม่คุยกับมันอยู่แป๊บนึงมา1 2 3หมดแล้วไป ยังไม่ขึ้น นี่ดัน อันนี้เลยเป็นรางวัลใหญ่ ใจเย็นได้เหมือนกันดีกว่าไม่ได้
ไม่ได้เลยเลยไม่มีสิ
ลูกอม
ลูกอมพี่ได้ดีกว่า
แก ไม่มีสิทธิ์
ลูกไม้ลูกไม้
ผมว่าจากที่ผมดูประสบการณ์เขาเคยทำไร่ทำนามาก่อนหรือแฮกเตอร์มาก่อนผมขอส่งตัวแทนผม
น้องก๊อฟ
น้องตาล เอาเลยฮะ
กันเชียววะ
2,000
2,000จ่ายด้วยกูช่วยแล้ว1,000แต่เรา ตาลเหนื่อย เพิ่มพลังหน่อยเร็ว
หมดแล้ว 2,000 เมื่อกี้เนี่ยรวม
ไม่เพิ่มพลังให้น้องชายหน่อยดิ
2,100 อ้าวอินเสิร์ตรถ
รถแรง
สรุปรถกูหรือรถมันวะ
เออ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  เออ เออ เออเออ เออ
เอ้ยคุณผมเห็นหมดเลย
ไม่เมื่อกี้หล่นไปอันนึงไงเขย่าแต่อันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่มีสีรางวัลใหญ่เลย
น้ำยาล้างจาน โอ้โหสบู่ไปอาบน้ำ กาแฟต่อด้วยกาแฟ กาแฟเสร็จขอยาสีฟันด้วยเฮ้ยอันนี้รางวัลใหญ่ เฮ้ยมอลลี่ ไม่ได้ได้ลูกอม
มาของผมอะไม่ได้เลยหรอกนอกจากปากกาอย่างน้อยก็ขอคีต้าโกโก้ได้ไหมอะ
เปิดให้ได้เลยอะไรบ้างไหนบอกสิ
ขนมน้ำยาล้างจานมาม่าขนมอะไรอีก
กีตาร์ รางวัลใหญ่ออก
คีต้าโกโก้มาแล้วโกโก้คุมหิวกลิ่นอัลมอนด์หอมเข้มข้นอร่อยไม่หิวจุกจิกสั่งซื้อได้ที่ TikTok Shop Shopee Lazada
มา
จ่ายยังจ่ายตังก่อน
ตั้งใจหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูตักได้แล้วมึงได้กินอะไรเนี่ย
พี่กินต้าของข้อไปสิโอนแล้วสลิปจริง
นี่ จะเอาหันได้สองมือสองอันอ่ะอันนี้อะไรอ่านดิ
ไหนขอดูหน่อย
อ่ะครับทีมอ่านนี่อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะกระดาษสีชมพู
อะไรอ่ะ
30,000 บาท 30,000 บาท
เดี๋ยวคืนให้กูยืมไปเท่าไหร่ 4,000 เหรอ400 ไป
6
400กูยืมมึง400
7 7 7
พันเดียว
ทุกคนรางวัลใหญ่ออกว่ะ
ผมรับเป็นเงินสดพอดีร้านไม่มี QR
เมื่อกี้
เฮ้ยมีเดี๋ยวไปเอามือถือมาแป๊บนึง
ที่เมื่อกี้นะขอให้โอนเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ปิดร้านดีกว่า
ปิดร้านเลยเหรอพี่
ปิดเลยเจ๊งแล้ว
เยอะแยะ
เจ๊งแล้ว
ของเหลือตั้งเยอะจริง
ขาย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 ต่อใครหยิบชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยชิ้นละร้อย100เฮ้ยชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยฟังวะเนี่ย อันนี้ 3,000 อันนี้ 2,000 อันนี้ 10,000 ฮะ
คุณทับทิม 30,000
ไม่คุณเนี่ยโดนหักลบค่าของนะเขาขโมยของผมหมดแล้วอะร้าน
ไม่ได้ขโมยคุณบอกคุณแจกเมื่อกี้คุณพูดอ่ะ
30,000
บอกว่าปิดร้าน
จะเอา 30,000
คุณเอาของผมคืนมาให้ก่อนเดี๋ยวผมโอนให้
เดี๋ยวหักจากเงินเดือนมันก็ได้
อ๋อหักจากเงินเดือนเอาเนาะ
เฮ้ยทีมจ่ายจริงมาเลยมา
เปิด
เย้ได้เรียบร้อยครับสุดยอด ไปหัดมาเล่นหน่อยน้อง
ไม่เป็นไรเพราะว่าภาณุบอกว่าให้ไปหักจากเงินเดือนเอา
ไม่ อย่าใจสอนดิ เดินมาตั้งนาน
เงินเดือนหมดแล้ว
เขาไม่รู้เราหยิบอะไรบ้างเขาหักไม่ถูก
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหักเผื่อๆไว้ก่อน
เดี๋ยวหักเผื่อด้วย